สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตั้งใหม่ทันทีเจ้าคณะแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสแทนพระสมุทรอนันต์วัดมณฑปหลังไม่รับศพตำรวจจากกรณีพระสมุทรอนันต์เจ้าอาวาสวัดมณฑปแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพติดป้ายประกาศไม่รับศพตำรวจและมีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์จำนวนมากนั้นต่อมาเจ้าคณะแขวงบางระมาดฉิมพลีได้ทราบการเผยแพร่ข่าวจากสื่อสาธารณะและสื่อสังคมออนไลน์กรณีพระสมุทรอนันต์จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอย่างกว้างขวางอาจเข้าข่ายละเมิดจริยาพระสังฆาธิการจึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงถ้าจะให้คงอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ในระหว่างการสอบสวนจะเป็นการเสียหายแก่คณะสงฆ์อาศัยอำนาจตามความในข้อ 56 วรรค 3 แห่งกฎพระมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 ให้พระสมุทรอนันต์เจ้าอาวาสวัดมณฑปแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปซึ่งล่าสุดวันที่ 14 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าคณะแขวงบางระมาดฉิมพลีมีคำสั่งแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสขึ้นมาแทนพระสมุทรอนันต์โดยแต่งตั้งให้พระครูกาญจนกิจจารักษ์บัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกาญจนสิงหาสวรวิหารเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดมณฑปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ